ใน map Dead rails วันนี้มีแต่ไข่ครับ ไข่ นี่ก็ไข่ นู่นก็ไข่ ไข่เต็มไปหมดเลย และนี่คือ quest ใหม่ครับ เราจะต้องหาไข่ทองคำทั้งหมดหกฟอง และนี่คือสิ่งที่เราจะได้ครับ สามสิบพันธบัตร ไข่หกฟองเลยนะ จะหาเจอไหมเนี่ย แต่ก็มี quest หลายอันนะครับที่ผมยังทำไม่สำเร็จเลย เพราะผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่ จะเป็นคลาสคาวบอยไปแล้วกันนะ จะได้มีม้าไว้ รอบนี้จะไปคนเดียวฮะ และก็นี่โหมดใหม่ โหมดสีม่วงไป ลุยกันเลย แต่มาดูว่าผมจะเจอไหมไข่ทั้งหกฟอง ไป ลองไปดูกันเลย คลาสคาวบอยอันนี้มีปืนฮะ อ๋อ ปืนอันนี้ <laughs> ผมซื้อมาตอนต้นเกม นี่ เห็นไหม มีปืนสองอัน นี่คือ นี่ฮะ เป็นม้าของเรา รอบนี้ได้ตัวสีเทาฮะ อันดับแรกเอาทองไปขายฮะ เอาไปขายเหมือนเดิม ได้ตังค์มา รอบนี้เราไม่ซื้อปืนฮะ เราซื้อเป็นถ่านสองก้อนแทน ฮะ เอาเดี๋ยว เปลี่ยนระบบการซื้อใหม่เหรอ อ๋อ เป็นแบบนี้ ต้องลากไป ใช่ไหม ลากไป อ๋อ แบบนี้นี่เอง คือเราต้องลากไป โอ้โห ผมว่ามันลำบากอยู่นะ ลากทีละชิ้น สี่สิบบาทฮะ ซื้อมา เหลือตังค์อยู่สามสิบ อันนี้เก็บไป เอ้ยเดี๋ยว แล้วถ้าเราทำแบบนี้ล่ะ ไม่ซื้อ ไม่จ่ายตังค์ เอาไปได้ไหม ออกมาได้ เออ นี่ไง อ๋อ อ๋อ แล้วก็หายไป เข้าใจละ ขโมยเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ เราต้องซื้อดีกว่า ซื้อแบบนี้แหละ ดีละ อืม เอามาขึ้นไป ไป ลุยลุยลุย เริ่มออกเดินทางกันเลย ไปไปไป จะไปหาไข่ทองคำทั้งหมดหกฟอง อยู่ที่ไหนก็บ้างก็ไม่รู้เนี่ย ผมว่าผมต้องแวะทุกที่เลย มันอาจจะอยู่ในบ้านก็ได้นะ ในบ้านแบบ drop ตามบ้านต่างๆ มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะมันต้องหายาก เฮ้ย มีซอมบี้ อืม นี่ โดนยิงจากระยะไกลไป สู้ไม่ได้หรอก สู้ไม่ได้หรอก อืม โห ตัวนี้มีปืนฮะ อืม มีซอมบี้ โอ้โห ขยันปีนด้วย อืม สามตัวเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว ผมได้ยินเสียง ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรมาแต่โอ้โห ตายแล้ว พี่ใหญ่มา โอ้ย มนุษย์หมาป่ามา กล้ามโต อุ้ย อืม โอ้โห มาจากไหนเนี่ยคุณ มาจากไหนก็ไม่รู้ มาเก็บไปก่อน อย่างน้อยก็ไปขายได้ ยี่สิบบาท น่าจะไม่มีแล้วมั้งซอมบี้ ข้างในมี เอ้ย เป็นไข่ฮะ มีเป็นไข่ เอ้ย โอ้ ตกใจหมด คิ้วหมดแล้ว อืม ข้างในมีเป็นไข่ฮะ แต่ไม่ใช่ไข่ทองคำ เป็นไข่ small egg เหมือนน่าจะใช้เสกของให้มันเป็นพวกของเรา อันนี้เป็นรูปหมวก น่าจะเป็นโจรไหม อาจจะ drop โจรมาให้ เก็บไปก่อนแล้วกัน อืม เก็บไป พวกนี้เป็นเชื้อเพลิง อืม ผมว่ามันก็ดีนะ เอ้ย เริ่มมืดแล้วฮะ เริ่มมืดไป ผมว่ามันก็ดีนะ ถ้าเกิดว่าเราเสก อะไรที่ว่ามันเป็นพวกเรามา วันนี้เป็นคืนปกติ เสกที่มันเป็นพวกเรามา แล้วก็จะสู้กับศัตรูที่มันจะทำร้ายเรา ผมว่าดีนะ เอาจริง ในนั้นมีไหม ไม่มีฮะ ไข่ทองคำไม่น่าจะอยู่ในที่ปกติแบบนี้ เฮ้ย เจอหมู่บ้านใหญ่ อืม มา อืม ขี่ม้า เฮ้ย มาแล้ว อุ้ย มาแล้ว มาเลย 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 มา ตามมา ตามมา เดี๋ยวเราจะล่อให้มันรวมๆกันไว้ กำจัดง่ายหน่อย เฮ้ย อืม อืม ตัวนี้ แบงเกอร์ หรือว่าไข่ทองคำจะอยู่ในแบงก์ ในธนาคารเหรอ อาจจะเป็นไปได้ฮะ เพราะในธนาคารก็มีทอง อาจจะเจอไข่ทองคำก็ได้ มา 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 รวมกันนะ เยอะมาก เยอะไปไหนเนี่ย อืม อืม ผมต้องล่อให้มันออกมาข้างนอกนะ จะได้อย่างน้อยก็กำจัดบางตัวได้อยู่ ให้มันเหลือน้อยลง มา ทำอะไรกันอยู่ มาตามมาตามมา มาเลยมาเลย จะล่อออกไปข้างนอก ผมขี่อยู่บนม้านะ เร็วกว่าอยู่แล้ว มามามา เริ่มไกลแล้ว เริ่มไกลแล้ว อ่ะ แล้วก็วนฮะ วนไปเลย เห็นไหมซอมบี้มันก็จะเหลือน้อยมาก เห็นไหม เหลือแค่นี้เอง โคตรน้อย เอ้ย อืม วิ่งเร็วด้วย ตายละ กระสุนเหลือน้อย น้อยมาก อืม อืม ครบยัง เอ้ย ยังมีอีก อืม น่าจะหมดแล้ว หมดแล้ว ยัง ยังไม่หมด เหลือแค่บางตัว เฮ้ย Holy Water เก็บไป ใช้ได้ ใช้ได้ ไม้กางเขนฮะ เฮ้ย ยังไม่ได้ลองใช้นี้ดูเลย ดูซิว่าจะใช้ได้ผลดีไหม Small egg ฮะ อ่า หมาป่า ไปจัดการ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย เป็นพวกเราจริง เป็นพวกเราจริงด้วย ออกมา ซอมบี้ ออกมา เฮ้ย ข้างในนี้ก็มีไข่เหมือนกัน เฮ้ย ออกมา มาจัดการเลยพวก อืม ทำดีมาก อืม ข้างหลังนี้ก็มี จัดการไปเลยนี่ เก่งมากหมา ออกมา อืม จัดการเลย ข้างในนี้ก็มีไข่อีกหนึ่งฟองฮะ อืม ของดี แบบนี้ต้องเก็บไปไว้ใช้กับตัวฝั่งนู้น น่าจะดีนะ มีพวกยา เยอะมาก เก็บไป เก็บไปให้หมด เหมือนฝั่งนี้ก็จะมีนะ ไหนลองดูสิ อ่า นั่นไง มีไข่สีเขียวและนี่คือ เหมือนเป็นดาบนะฮะ เป็นดาบของพวกโจรสลัดอะไรประมาณนี้ มาแล้วซอมบี้ สนใจหน่อยไหม มา อ่า น้องหมาจัดการ โอ้โห ไม่นะ ยังไม่ทันได้ตั้งตัว น้องหมาโดนแล้วโจร จัดการให้หน่อย โอ้ โอ้ไม่ โจรสู้ไม่ได้ โจรสู้ไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยวนะ เรามีนี่ Holy Water ฮะ อืม โดนไปซิ โดนไปซิ อืม ดำไปเลย <laughs> ซอมบี้ดำเลย ดู เฮ้ย แต่ก็ไม่ตายนะ เฮ้ย มีสองขวด อืม อืม โดนไป โดนไป เฮ้ย บางตัวก็ตายนะ บางตัวอื่นจริงๆ ไม่ตาย อืม อืม ไม่ทันแล้ว ไม่ทัน ไม่ทัน อืม อืม เรียบร้อยฮะ หมด ลืมไปเลยว่าเราน่าจะต้องไปดูในธนาคารนะว่ามันจะมัน มันน่าจะมีไข่ทองคำ มันต้องมี ผมว่า ของลับๆแบบนี้มันน่าจะอยู่ในที่ลับๆ หก สอง หก หก สาม อืม เรียบร้อยฮะ มีไหม มีไหม มา ไม่มีเหรอ มีแต่เงินแดง แล้วก็ทองคำปกติ อืม ไม่มีฮะ มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง มันต้องอยู่แบบที่ที่มันยากๆหรือเปล่า รวยเลยรวยเลย ไปแวะหมู่บ้านทีเดียว รวยเลยวันนี้ ไหนดูซิจะขายได้เท่าไหร่กัน เยอะมากวันนี้ ได้ของโอ้ย ได้ของโคตรเยอะ อืม ได้เยอะมาก ได้โคตรเยอะ อืม ไม้กางเขนอันนึง นี่เยอะมากเลย หลายอันเลยเนี่ย ตอนนี้เราได้มาแล้ว สามร้อยแปดสิบบาท เยอะมาก ซื้อได้แทบจะทั้งหมดเลยนะเนี่ย เยอะมากจริงๆ อืม ลืมไปว่ามีโจรอันนึง มีโจรคนนึงมา เราจะไปขายกัน ได้เพิ่มอีก สามสิบห้าบาท อืม มา สามสิบห้าบาท ตอนนี้มี สี่ร้อยสิบห้าบาท เยอะมาก มาซื้อปืนสักหน่อย ขอซื้อเป็นลูกซองแล้วกัน เอาไปยิงระยะใกล้ โอ้โห ต้องวางให้ตรงด้วย วางไม่ตรงแล้วเป็นศูนย์ อ่ะ กระสุนไป กระสุน อืม ไรเฟิล ส่วนไรเฟิล อ่ะ ประมาณนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท โอ้ ซื้อขนาดนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย ซื้อได้แบบเยอะๆ อืม เก็บไป ยา ส่วนพลั่วอันนี้ไม่ต้องใช้แล้ว เพราะเรามีมีดแล้ว ไม่ต้องใช้ เป็นมีดอะไรนะ โจรสลัด อืม General Store มีอะไรให้ซื้อบ้าง ถ่าน เออ ถ่าน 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 ต้องซื้อถ่านไป เพราะเราจะเดินทางกันไกลมาก รอบนี้ไม่รู้จะถึง แปดหมื่น เมตรไหม อืม ไฟไป เอ้ย ผมไม่ได้ทำหล่นนะครับ อืม ไฟไป เพิ่มแสงสว่าง อ่า นี่ หมวกคนเหมือง เพิ่มความสว่างตอนคืน จะได้มองง่ายๆหน่อย อืม หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปไปไป ตอนนี้เราเดินทางมาได้แล้ว หนึ่งหมื่น ฮะ เอ้ย ได้ยินเสียง เพลง เอ้ย นั่นไง คาวบอย มาสองคน ไม่เอาฮะ เราจะไม่ใช้ถ้าไม่จำเป็น โอ้โห หลายตัวเลย อืม โอ้โห โอ้กระเด็นเลย นัดเดียวจอด ไม่เอา ไม่เอา ถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมจะไม่ลงนะ จะไม่สู้กับมันเด็ดขาด มันอันตรายมาก ในในบ้านหลังนี้ ไม่มีเนาะ ไม่น่าจะมีไข่ทองคำ บ้านหลังเล็กๆก็ไม่น่าจะมี หรือว่าไข่ทองคำมันจะแบบอยู่แบบสถานที่ใหญ่ๆ แบบแลนด์มาร์คเลย เช่นแบบเป็นฟาร์มอย่างเงี้ยไหม หมู่บ้านใหญ่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีไหม แต่ว่าผมจะลองไปดูเลย แล้วผมมีไข่นะวันนี้ มา ไข่สองฟองเรา หนึ่งฟองฮะ medium egg โอ้โห มาเลย โจรสองคนแล้วก็อันนี้ small egg อ่ะ โจรคนหนึ่ง แปลว่าตอนนี้เรามีโจรสามคน ไป ไปล่อซอมบี้มา มาพวกซอมบี้มา วิ่งมาเลย ข้างหน้าตรงนั้นมีป้อมปราการฮะ ตามมาเลยมา เจอกับคาวบอยพวกเราซะหน่อย อืม เจ๋งมาก มีปืน ยังไงซอมบี้ก็สู้ไม่ได้ คาวบอยยิงแม่นจะตาย ไม่เห็นเจ๋งเลยเว้ย มาตอนไหน โอ้โห ได้ละ สู้เลย คาวบอยสู้หน่อย เอ้ย อืม อืม โอ้โห ตีทีเดียว คาวบอยร่วงเลย เออ น่ากลัวมาก อืม คุณคาวบอย อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ มา พวกซอมบี้วิ่งเร็ว มา โอ้โห มาเยอะแล้ว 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 มา มา ตามมา ตามมา ตามมาเลย เจอคาวบอยซะหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวมาอีกแล้ว อืม มาบ่อยจัง เอ้ย โอ้โห ได้แล้ว ไม่มีลูกสมุนแล้ว มา อืม เรียบร้อย เนี่ยผมชอบได้ยินเสียงคาวบอยอ่ะ มันเหมือนคาวบอยมันจะมาเลย พวกโจร ขอเข้าแป๊บนึง โอ้ มาละ มาแล้ว Holy Water มา เอ้ย ไปแล้ว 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 ตามมาเลย ตามมาเซ มา มาเลย ตามมา โอ้ย ตามมา ตามมา มาเลย โห มาโคตรเยอะ เจอ นี่ Holy Water อืม นี่ เป็นไง โดนไปสิ โดนไปสิ มา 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 โดนมาเลย เฮ้ย มาตอนไหน มาอีกแล้ว โอ้โห หมู่บ้านนี้เจอสามตัวแล้วนะ มาง่ายจังเลย เออ เอ้ย เจออีกแล้ว วันนี้ อ๋อ พระจันทร์เต็มดวง อ๋อ ก็ว่าแล้วทำไมมาง่ายจัง มากันเยอะเลย เช้าได้ยัง เช้าสักที เมื่อไหร่จะเช้า อืม เช้าแล้ว เย่ โอ้โห หนีตั้งนาน หนีตั้งนาน ผมว่าเอาเข้าจริงๆแล้วหมู่บ้านใหญ่อาจจะไม่มีก็ได้นะ ทองคำ ไข่ทองคำ ผมว่าโอกาสที่ว่าจะมีน่าจะเป็น ไอ้ป้อมปราการข้างหน้ามากกว่า มาแล้วป้อมปราการ มามามา ขี่ม้าไปลุยกันเลย ไหนดูซิจะมีซอมบี้เยอะไหม จะมีซอมบี้เยอะไหม อืม เงียบ เงียบอยู่นะ โอ้ นั่นไง มาเลยซอมบี้ โอ้โห เยอะด้วยนะ มาเลย โอ้ น่ากลัว อยู่ใกล้มัน อันตราย เฮ้ย พวกซอมบี้ มา มาเลย อุ้ย มีปืนด้วย อืม มีปืน โอ้ย ไปละ อืม เรียบร้อย มาเลย ลูกซอง มา มา เอ้ย โอ้ เยอะ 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 อืม อืม ดีนะที่เรามีม้า ถ้าไม่มีม้านี่ไม่ทัน เฮ้ย ตัวแปลกฮะ เหมือนจะเป็นกัปตันหรือเปล่า ยิงได้ยาวๆ เหลืออีกประมาณหกสิบกว่านัด มา อืม เรียบร้อย หมดยัง เอ้ย โอ้ย โอ้ ตกใจหมด อืม ขี่ม้ามาด้วย โอ้ย มาหลายตัวเลย มาหลายตัวเลย โอ้ ตายแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ อืม มาเยอะจัง เยอะจัง โอ้ มาเรื่อยๆเลย เยอะแค่ไหนเนี่ย จะมาเยอะแค่ไหน โอ้ย มาอีกแล้ว มีดาบมาไวด้วยนะ อืม โอ้โห เอาจริง มีม้าดีจริงๆ มีกุญแจครับตรงนี้ ซัพพลาย ยังมีอีกเหรอ ซอมบี้ มีอีกเหรอ อ๋อ นั่นไง ข้างใน ยังมีอยู่ มา ยิงแบบนี้ได้ไหม เฮ้ย อืม โอ้ โอ้ ยิงยาก มาละ มันมาละ เอ้ย อืม น่าจะหมดแล้ว หมดหรือยัง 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 หมดแล้ว เนี่ยผมได้ยินเสียงอะ เป็นเสียงวิงวิง ในเนี้ยมันต้องมีไข่แน่นอน อันนี้คืออะไร คืออะไร เอาไม่ใช่ มันต้องมีไข่แน่นอนเลย เอ้ย ยังเหลืออยู่ อีกตัวหนึ่ง ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเนี่ย บนนั้นหรือเปล่า ไข่มันต้องอยู่บนนั้นแน่เลย มันต้องมี มันต้องมี ไม่มี ไม่มีได้ไง เอ้ย นี่ไง เจอแล้วฮะ ไข่ทองคำ เก็บให้ครบหกอันนะ ฟองที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ฟองที่หนึ่ง เหลืออีกตั้งห้าฟอง โอ้โห จะหาเจอไหมเนี่ย อืม นี่หรือเปล่าข้างในนี้ อ่า ใช่ ห้อง supply อ๋อ มีเงินแดงฮะ เงินแดง เงินแดง สี่อัน อืม หกอันนี่ว่ะ แต่ไม่มีไข่ มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง นี่หรือเปล่า อุ้ย ห้องนี้มีปืนนะ มีปืน อ่ะ เอายา drop ไปก่อน มีปืนฮะ เก็บไป โอ้ มีหลายอันเลย โอ้ แต่ผมมีแล้ว ไรเฟิล เก็บไป เนี่ยเสียงมันอยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนี้แน่นอน อันนั้นมีไหม เอ้ย นั่นไง นั่นไง อ่า มี โอ้ย มาที่เดียวได้ทั้งสองอัน มีอีกไหม ไม่มี น่าจะไม่มีแล้วมั้ง ออกเดินทางต่อฮะ เดินทางมาโคตรนาน เมตรที่สองหมื่นฮะ สองหมื่น เอ้ย นี่ เจอกับหมู่บ้านสเตอร์ลิง ไป เราจะไปดูกัน ผมว่ามันต้องมีแน่ๆ ผมว่ามันต้องมีนะ ไป ไปนะน้องม้า เราจะไปลุยกัน ไปไปไป นี่มันต้องมีแน่ๆ อืม ผมเก็บเงินแดงก่อน เงินแดงพวกนี้เก็บไป สำคัญสำคัญ อืม ไม่มีเหรอ ไม่มี ไม่มีตามบ้าน หรือว่ามันอยู่ในเหมือง มันอยู่ในเหมืองแน่ๆเลยเนี่ย ผมต้องไปบุกเหมืองใช่ไหม เอาไฟนี้ไปจุด อ่า จุดใส่ ที เอ็น ที ระเบิด ตูม อ่า ไปบุกเหมืองกันเลย อันนี้เก็บไป ขออย่าให้มืด อย่าให้มืดก่อน นั่นไง ไม่อยากให้มืดก็มืดนะ มืดเนี่ย ไม่กล้าไปเลย ไหน มีไหม ออกมาเลย ผมมีปืน มีปืนไรเฟิลมา ตัวระเบิด อืม ระเบิดไปเลย ไหนไหนโครงกระดูกมา จะอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห โอ้โห โครงกระดูกเต็มเลยกระเด็น เฮ้ย มาอีกแล้ว มีไหม มีไหม จะมีไหม อืม ที่แน่ๆมีพวกโครงกระดูกแน่ๆ อืม ไข่ทองคำมีเปล่า อยู่ในนี้หรือเปล่า โอ้ย มาเยอะจัง อืม รอบนี้มาลุยเดี่ยวด้วย มีไหม มีไหม ไม่มี เหมือนจะมีแค่ทองปกตินะ ในนี้ ผมว่าอาจจะอยู่ในนี้ อยู่กับดาบหยกแน่นอน อืม ออกไป ออกไป โอ้ ต้องไปหาเจแท็บเล็ตเพิ่มด้วย เนี่ยได้ยินเสียงเนี่ย แต่ผมต้องหาเจ็ดแท็บเล็ตเพิ่มอีกสามอัน อันนี้อันนึง อยู่ตรงนี้ อ่า เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไง เรียบร้อยฮะ สามทับหก เก็บมาได้สามอันแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะมีสองอันหรือเปล่า ในนี้ ไม่น่ามี เนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงแล้วนะ ไม่มีแล้ว ผมว่าน่าจะมีแค่นี้ ไป กลับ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  กลับไปเดินทางต่อ มันมีที่ไหนที่ว่าผมยังไม่เจออีกนะ มีพวกฟาร์ม เทสลาแลบ อืม พวกนี้น่าจะมี ผมคิดว่าผมจะไม่แวะพวกหมู่บ้านนะนะ หมู่บ้านใหญ่ มันไม่น่ามี มันไม่น่ามีจริงๆ เดี๋ยวนะ นั่นมันฟาร์มนี่นะ มีไง เราเจอฟาร์มแล้วฮะ ฟาร์มนี้ ผมว่ามีแน่นอน ไกลด้วย อยู่ไกล ดีนะที่มีม้า ไม่มีม้านี่เดินยาวเลย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ อืม มีซอมบี้ สองตัว อ่า สองตัว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนข้างในมีอะ สีทองทอง แน่นอนเลย อ้าว อ้าว ไม่ใช่ คิดว่าเป็นไข่ทองคำนะเนี่ย อยู่ข้างนอกหรือเปล่า ไม่น่ามี โอ้ สรุปในคือในฟาร์มไม่มีนะฮะ ไม่มีไข่ทองคำ ตอนนี้เราเดินทางมาแล้ว สามหมื่นแปด สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นแปด และปราสาท อุ้ย มีโจร อืม เรียบร้อย โอ้ เริ่มมืดแล้ว ตายแล้ว ตัวอะไรจะออกมาเนี่ย โอเค คืนปกติ เดี๋ยวนะ มีแวมไพร์ได้ไงกัน อันนี้มันคืนปกตินี่ โอ้โห มาเต็มเลย รู้ว่าปราสาทนี้มันคือปราสาทของแวมไพร์ อืม หมดยัง หมดยัง น่าจะหมดได้แล้วนะ น่าจะหมดได้แล้วข้างใน โอ้โห น่ากลัวมาก ไม่กล้าเข้าเลยปราสาท น่าจะมีใครอยู่ไหม โอ้ ได้แล้ว อืม มีหลายแบบเหรอ มีหลายตัวเหรอ โอ้ย ได้แล้ว คุณพี่กล้ามโต อย่ามา ผมไม่รู้ว่าข้างในมันจะมีกี่ตัว มันต้องมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งตัวแน่นอน หรือมันจะอาจจะแบบมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อืม มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนี่แย่เลยนะ ลืมไปเลยครับว่าเรามีไข่นี่นะ Easter egg มา size medium จะเป็นอะไรกัน ออกมาเลย ออกมาเลย โอ้ย คุณพี่โจร ไปเลย เอ้ย โอ้โห มาข้างหลัง คุณแวมไพร์ อืม เนี่ยมันชอบแบบวาร์ปมาตกใจมาก เอ้ย ขอขึ้นม้าก่อน ขอขึ้นไปบนม้าก่อน อืม จะได้หนีทัน คุณพี่โจรสู้ได้ไหม มาเดี๋ยวช่วยยิง อืม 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 มา เรียบร้อย สองตัวแล้วนะ ไหนดูซิว่าข้างในนี้จะมีอะไรบ้าง มีไหม น่าจะมีให้เก็บไหม ไม่มีหรอ ไม่มีหรอ เอ้ย โอ้ย โอ้ มาแบบตกใจมาก อืม อืม โอ้ เกือบตาย โอ้ เกือบตาย ตายไม่ได้นะ เดินทางมาตั้งนาน กว่าจะมาถึงได้ขนาดนี้ นานมาก มันยิงตรงนี้เหรอ แปลว่าตรงนี้ต้องมีตัว หมาป่า โอ้ นี่ไง เอ้ย อยู่นิ่ง ไม่ตาม แบบนี้โดน โดน อืม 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 อ่า เรียบร้อยฮะ หมาป่า มนุษย์หมาป่า จบแล้ว นี้มีอะไร เอ้ย เงินแดง มีเงินแดง จานทอง เงินแดง มีไหม อ๋อ นี้ข้างนอกแล้ว มีทางขึ้นไปชั้นสอง ต้องมี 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 เงินแดง ไม่มีเหรอ ในนี้ โอ้ว มีดแวมไพร์ โอ้ เพิ่งจะเคยเจอนะเนี่ย นี่ไง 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 อ่า เอานี้มา เย่ เก็บมา ปืน ดาบ โจรสลัดคงไม่ใช้ละ มีอีกฝั่งหนึ่ง มันต้องมี อาจจะมีก็ได้ ฝั่งอย่างละอัน มีเงินแดง กระสุนเต็มเลย โอ้ย นี่ไง เจอแล้ว โอ้ย ห้าอันแล้ว ตอนนี้เก็บมาได้ห้าอัน เหลืออีกหนึ่งอันเท่านั้น อีกหนึ่งฟอง อีกหนึ่งฟองก็จะครบหกอันแล้ว เป็นไง เท่ไหม เนี่ยผมไม่เคยได้เลยเนี่ย ไม่เคยมาบุกปราสาทเลย อืม เมตรที่สี่หมื่นฮะ คุณซอมบี้ เข้าเตาไป ถ่านเพิ่ม อืม กลางคืน กลางคืนอีกแล้ว สักสามก้อนแล้วกัน ก็น่าจะพอ ผมว่าเดี๋ยวจะเดินทางเลย เดินทางแบบยาวๆเลย ผมนี่น่าจะต้องหาเทสลาแลบ ผมว่าน่าจะเป็นที่เทสลาแลบนี่แหละ ที่ว่ามันจะมีไข่ทองคำฮะ โอ้โห คุณโจร อย่ายิงสิ อย่ายิง อย่ายิง อืม แป๊บแป๊บ เมตรที่ห้าหมื่นแล้ว ไวมาก ไวมาก จริงๆไม่ไวหรอก เดินทางมาตั้งนานแล้ว นายวิ่งคาวบอยมา มาเลย อืม จัดไป โอ้ย ติดรีโหลด อืม เรียบร้อย ตายทั้งม้าเลย โอ้โห แล้วผมไม่ได้เอาม้ามาด้วย รวยแล้ว รวยแล้ววันนี้ อืม สี่ตัวเลย ได้หลายบาท มาเรามาซื้อถ่านฮะ ผมจะซื้อไปเลย เยอะๆเลยถ่านเนี่ย จะเดินทางแบบลุยยาวๆ ยัน แปดหมื่น เมตรไปเลย อืม นี่ไง เต็มไปหมด ใช้ไม่พอ ไม่ใช่สิ ใช้ไม่หมด มันต้องใช้ไม่หมดเลย คุณผู้ชมดู เราติดอยู่อย่างนั้น โอ้โห เย้ เช้าแล้ว เช้าแล้ว เดินทางกันต่อ ลุยต่อครับน้องม้า อืม ไป ลุยต่อ ลุยต่อเลย เอ้ย เฮ้ย เจอเลย ออกมาปุ๊บเจอเลย ไปน้องม้า ไปกัน นี่คือเทสลาแลบฮะ แล้วหลายคนนั้น หลายคนก็อยากจะให้ผมสร้างเจ้าบอสเทสลานะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ ไม่ใช่คลิปนี้ ว่าผมนั้นจะไปสู้กับบอสอีกตัวหนึ่ง เป็นบอสกระต่ายตัวสีขาว เฮ้ย นี่ไง เจอแล้วฮะ เก็บไป เย้ ครบแล้วเนี่ยได้ quest สำเร็จแล้ว สำเร็จ quest แล้ว นี่เดี๋ยวผมจะเอานี้ ผมจะไม่สร้างนะ จะเก็บไว้ ถ้าเกิดว่าต้องใช้ตังค์เนี่ยเดี๋ยวค่อยขาย อ่ะ เอาไว้อย่างนี้ เป็นเพื่อนคู่ใจ อืม ไว้แบบนี้ จะพาไปถึง แปดหมื่น เมตรเลย ไป เราจะลุยกันยาวๆฮะ เราจะไม่แวะเลย ไม่แวะที่ไหน ไปครับ ลุย อีก สามหมื่น เมตร คาวบอย อื้อ ชน เรียบร้อยไหมนั่น <laughs> ตายเลย แล้วเขายิงแม่นด้วยนะ คาวบอยเนี่ย เวลาพอจะเป็นพวกเรา ยิงไม่เห็นแม่นเลย เดี๋ยวลุงหนวด ลบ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  จะชนแล้ว จะชนแล้ว โอ้ ไม่น่าเหลือ <laughs> ไม่น่าเหลือ นั่นไง ลงไปนอนเลย ทำไมตัวพวกนี้ชอบอยู่ตรงกลางทางรถไฟนะ พร้อมหรือยัง หึ พร้อมหรือยัง เราจะไปลุยกันที่ แปดหมื่น เมตรแล้วนะ ตอนนี้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เมตรแล้ว กำลังจะถึงแล้ว น่าจะอีกไม่ไกลมาก ผมจะไม่เร็วมากนะ เพราะว่านั่นไง ถึงแล้ว ถึงแล้ว อ่ะ จอดตรงนี้ อืม เก็บไป จะเก็บไปด้วย แล้วจะเข้าสู่ แปดหมื่น เมตรพร้อมกัน ไปกับม้า มาเลย ข้างบนนั้นมีตัว อืม มีตัวอยู่ เขาดักไว้อยู่ข้างบน อืม เรียบร้อย โห ข้างในมีอีกเต็มเลย จะสู้ได้ไหมเนี่ย ต้องสู้จากระยะไกล สู้จากระยะไกลมันง่ายหน่อย อืม มา อืม อืม หมดยัง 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 หมดได้แล้วมั้ง โอเค เหมือนจะหมดแล้วฮะ น่าจะไม่มีละ เปิดประตูฮะ เอ้ยไม่ใช่ เปิดสะพาน เนี่ยเห็นไหม เป็นสะพานนะ ข้ามแม่น้ำ อืม มีเพลงดังขึ้น ตัวอะไรมา ตัวบอสกระต่ายใช่ไหม มา อยู่ไหน ออกมา อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ นี่ไงมาแล้ว โอ้โห ตัวเบลเริ่ม ตัวใหญ่มาก อืม โอ้ ถ้าจะอึดแน่ๆตัวนี้ โอ้ ตายละ มีปลาไข่มาด้วย อืม นี่ไงเรามีนี่ เป็นระเบิดขวด มา เข้ามาใกล้ๆเลย มา มาซอกนี้ มาซอกนี้เลย อ้าว ไม่มาด้วย วิ่งไปไหนเนี่ยพี่ โอ้ กลางคืนด้วย กลางคืนด้วย เออ อย่า อย่า อย่าขึ้นมานะ อย่าขึ้นมานะ อันนี้เอาระเบิดขวดไป อืม เอา โอ้โห ตายแล้ว โอ้ ฟ้าผ่า ตายแล้ว โอ้โห เล็งผิดพลาดไปเล็กน้อยฮะ อืม อืม เดี๋ยวลูกซองหน่อย อืม โอ้โห เลือดลดช้ามาก เลือดลดช้ามาก ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อืม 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 yes เรียบร้อยฮะ ฆ่าบอสกระต่ายได้สำเร็จแล้ว และ เอ้ย เฮ้ย น้องหมา น้องหมา มาทำไม มาจากไหน อ๋อ เหลือสี่สิบวิ น้องหมา อืม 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 เรียบร้อย เก็บ เก็บ โอ้ เก็บได้ด้วย กระเป๋าแค่นี้ยังเก็บได้ มาน้องหมา มา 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 เร็วเร็วจะหมดเวลาแล้ว เหลืออีกหกวิ ห้าวิ โอ้ มา ออกมาให้หมดเลยพวกนี้ มา เราจะเข้าสู่ แปดหมื่น เมตร เย้ เรียบร้อยแล้วฮะ แปดหมื่น เมตร เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห แล้วครั้งแรกเลยนะ แปดหมื่น เมตร หืม สุดยอดฮะ ไหนดูซิว่ามี quest ไหนที่เราทำสำเร็จแล้วบ้าง อืม ไหนดูซิ อ่ะ อ๋อ คือไม่ตายทั้งเกม โอเค ส่วนนี้ อ่า เรียบร้อยฮะ quest นี้ทำสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็มีอีกหลาย quest ที่ว่าเนี่ย ผมสำเร็จเนี่ย เนี่ย สำเร็จในแค่ตาเดียว โอเคครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่ว่าอยากลองไปเล่นอีเวนต์นี้เนี่ย ก็ลองไปเล่นดูได้นะ Easter Egg นะ ลองไปเล่นกันดู สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย